สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับทีมชาติแคนาดานะครับ ในเกมนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าทีมชาติไทยนั้นมาเหนือแคนาดาอย่างมาก ด้วยความแข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะวิภาวีสีทองนะครับผู้ทำแต้มให้กับทีมชาติไทยในแมตช์นี้ โดยเกมนี้นะครับทีมชาติไทยก็เอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ โดยสกอร์ในเซตแรกนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และเซตที่สองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และในเซตสุดท้ายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โดยใน อี พี นี้นะครับผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเอาไว้นะครับ ที่พวกเขามาคอมเมนต์เอาไว้เกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทย เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับก็ได้บอกว่าฉันรักทีมไทย พวกเขาเล่นได้ดีมาก ด้วยรักจากจีน ต่อมานะครับก็ได้บอกว่าวิภาวี เธอทำผลงานได้โดดเด่นมากในเกมนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ฉันชอบดูวิธีการเล่นของพรพันธ์มือเซตของทีมชาติไทย เขาประสานงานกันระหว่างพรพันธ์และก็พิมพิชยา มันเป็นอะไรที่หยุดไม่อยู่แล้ว เธอทำให้เกิดความแตกต่างได้จริงๆ แต่ก็ขอแสดงความยินดีให้กับทีมชาติไทยด้วย ที่พวกเขาเอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ในเกมนี้ ต่อมานะครับได้บอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นในสัปดาห์แรกที่ดีมากๆสำหรับทีมชาติไทย พวกคุณจงสู้ต่อไปนะสาวๆ พวกเราจะอยู่เคียงข้างเพื่อ support พวกคุณ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันได้รับชมตลอดการแข่งขันของทีมชาติไทย ฉันมีความรู้สึกประทับใจในเกมรับและก็เกมรุกของทีมชาติไทย โดยเฉพาะวิภาวี ผู้ทำแต้มในเกมนี้ มุมมองถัดมานะครับบอกว่า ทีมชาติไทยนั้น พวกเขามีประสบการณ์และก็ความแข็งแกร่งขึ้นมากเรื่อยๆ โดยเฉพาะตัวสำรองของทีมชาติไทยนั้น พวกเขาแต่ละคนมีความแข็งแกร่งมาก เมื่อเทียบกับตัวจริงแล้วสามารถทดแทนกันได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า พวกเราชาวอาเซียนมีความรู้สึกภาคภูมิใจในทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ที่เป็นตัวแทนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันยังคงเชื่อมั่นในฝีมือของพวกเขา การไม่ยอมแพ้และสปิริตของนักกีฬาของทีมชาติไทยนั้นมันโดดเด่น ความเห็นต่อมานะครับบอกว่า ยินดีด้วยนะทีมชาติไทย พวกคุณจงทำให้ดีที่สุด ต่อไปนี้จนจบรายการแข่งขัน ฉันขอให้พวกคุณได้แชมป์รายการใหม่จากประเทศในอาเซียน ถัดมานะครับบอกว่า ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยจากบราซิล ถัดมานะครับบอกว่า ประเทศไทยนั้นพวกเขากำลังบินสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉันยินดีด้วยนะทีมชาติไทยจากตุรกี ต่อมานะครับก็ได้บอกว่าฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สามารถเอาชนะทีมที่ใหญ่กว่า มุมมองถัดมานะครับบอกว่าทีมชาติไทยทีมนี้สุดยอดมากๆ สปีดบอลมันช่างรวดเร็ว และทีมชาติไทยนั้นพวกคุณช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ ฉันเชียร์พวกคุณจากบราซิล มุมมองถัดมานะครับบอกว่า ภูมิใจในทีมชาติไทย ความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน ขอให้พวกคุณเก็บชัยชนะมากขึ้นไปเรื่อยๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันยินดีกับทีมชาติไทยด้วย พวกคุณเล่นได้ดีเลยทีเดียว แม้ว่าพวกคุณจะชนะ สามต่อศูนย์ เซต แต่ว่าคะแนนในแต่ละเซตนั้นก็ถือว่าสูสีกันเลย แต่ว่าแคนาดาพวกเขาทำผิดพลาดเยอะมาก การตบและก็การรับที่พื้นของแคนาดานั้นมันสุดยอดมากจริงๆ ส่วนทีมชาติไทยนั้นพวกคุณก็เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม ถัดมานะครับบอกว่าทีมชาติไทยพวกเขามีสัดส่วนที่ตัวเล็ก แต่มีเกมรับที่พื้นอย่างเหนียวแน่น จนทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ ต่อมานะครับก็ได้มาคอมเมนต์ว่าแคนาดาพวกเขาทำผิดพลาดมากในแมตช์นี้ พวกเขาไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้เลยแม้แต่เซตเดียว ต่อมานะครับก็ได้บอกว่าฉันรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นทีมชาติไทยพวกเขาชนะ ฉันรู้สึกคิดถึงพวกเขาแล้ว ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ความเขียนต่อมานะครับก็ได้มาบอกว่า ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมชาติแคนาดาได้ในวันนี้ แต่ว่าฉันก็น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถชมการเล่นของพวกเขาได้ เพราะว่าฉันต้องทำงาน แต่ว่าฉันก็ยังรอชมชัยชนะของพวกคุณอยู่จากเดนมาร์ก ความเห็นต่อมานะครับบอกว่า ฉันมีความรู้สึกว่าทีมชาติไทยนั้นพวกเขาเล่นแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถของพวกเขา เพื่อเก็บแรงเอาไว้ในการเล่นบิ๊กแมตช์กับทีมชาติต่อๆไป ความเขียนถัดมานะครับบอกว่า ประเทศไทยพวกคุณคือตัวแทนของชาวอาเซียน ฉันขอแสดงความยินดีให้กับพวกคุณด้วยในครั้งนี้ ด้วยรักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ข้อดีสำหรับทีมชาติไทยในการได้มาเล่นในประเทศฟิลิปปินส์ นั่นก็คือพวกเขามีแฟนๆชาวฟิลิปปินส์จำนวนมาก ที่ให้การสนับสนุน ซึ่งฉันคิดว่ามันจะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับพวกเขา เหมือนกับได้เล่นในประเทศของตัวเอง ถัดมานะครับก็ได้บอกว่า สนามแข่งขันของฟิลิปปินส์ดูดีเลยทีเดียว ฟิลิปปินส์พร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในเกมระดับนานาชาติ ต่อมานะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้มาบอกว่า ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย พวกเราก็ทำได้เพียงแค่หวัง และก็ฝันไปวันๆเท่านั้น สถานะของทีมชาติไทยนั้นพวกเขาก้าวไปไกลอย่างมาก ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับก็ได้มาบอกว่า ว้าว ทีมชาติไทยเจเนอเรชันใหม่ พวกเขาเอาชนะทีมที่มีอันดับสูงๆได้ สิ่งนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทีมชาติไทย พวกเขาคู่ควรสำหรับกีฬาโอลิมปิก ผู้เล่นไทยส่วนใหญ่อายุยังน้อย ดังนั้นมันหมายความว่า พวกเขาจะยังแข็งแกร่งขึ้นไปได้อีก ฉันจะเชียร์ทีมชาติไทยด้วยรักจากฟิลิปปินส์ ต่อมานะครับก็ได้มาบอกว่า ขอให้เพื่อนชาวไทย ขอให้พวกคุณโชคดี และก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน มุมมองต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยสำหรับชัยชนะ สาม เซตรวด ทางอาเซียน พวกเรากำลังเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ ด้วยรักจากฟิลิปปินส์ ต่อมานะครับ ทีมชาติไทยพวกเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ และมีเกมรับที่เหนียวแน่นจากบราซิล ต่อมานะครับก็ได้มากล่าวว่า ทีมชาติไทยพวกเขาทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ ด้วยรักจากบราซิล ต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ทีมชาติไทยและทีมชาติญี่ปุ่น ใครคือทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดกันนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ทีมชาติไทยพวกเขามีสัดส่วนที่ตัวเล็ก และก็มีเกมรับที่หนาแน่น จนทำให้พวกเขามีความสามารถที่จะพลิกกลับมาโจมตีได้ ความคิดเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับก็ได้บอกว่า ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะทีมชาติแคนาดาไปได้ สามต่อศูนย์ เซต จากอินโดนีเซีย